สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดระนอง สวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน นางสาวเพชรรัตน์ อ่ำพ่วง นักวิชาการแรงงาน
พบกับข่าวประจำสัปดาห์ประจำวันที่ 4 ถึง 8 เมษายน พุทธศักราช 2565 วันที่ 4 เมษายน พุทธศักราช 2565 นายจเร ภูลช่วย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดระนอง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมการตรวจบูรณาการความร่วมมือในการตรวจสถานประกอบกิจการที่เสี่ยงต่อการใช้แรงงานเด็ก แรงงานบังคับ แรงงานขัดหนี้ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานในกิจการก่อสร้างและเกี่ยวเนื่อง ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดระนอง วันที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2565 นายจเร ภูลช่วย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดระนอง มอบหมายให้นายวัชรินทร์ ลิ้มวงศ์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนายเกริกไกร สิทธิชัย นักวิชาการแรงงาน ออกติดตามผลงานโครงการแรงงานพันธุ์ดี ประจำปีงบประมาณ 2565 วันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2565 นายจเร ภูลช่วย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดระนอง พร้อมด้วยนายมนูพงษ์ ณ ระนอง นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมพิธีถวายราชสักการะ วันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกพระมหาจักรีบรมราชวงศ์ ณ หอประชุมจังหวัดระนอง วันที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2565 เวลา 8:30 น.นายจเร ภูลช่วย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดระนอง เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ โครงการเพื่อพัฒนาและยกระดับคะแนนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 เวลา 16 นาฬิกา นายจเร ภูลช่วย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดระนอง เข้าร่วมพิธีเปิดศูนย์ปฏิบัติการร่วมและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ และปล่อยริ้วขบวนรถรณรงค์ประชาสัมพันธ์ ณ ศูนย์ราชการจังหวัดระนอง วันที่ 8 เมษายน พุทธศักราช 2565 นายจเร ภูลช่วย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดระนอง มอบหมายให้นางสาวณัฐนิชาช่วยทุกข์ นักวิชาการแรงงาน และนางสาวเพชรรัตน์ อ่ำพ่วง นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมการฟังบรรยาย หลักเกณฑ์การประเมิน และแนวทางการพัฒนายกระดับค่าคะแนน ITA ปี 2565 โครงการเพื่อพัฒนาและยกระดับคะแนนการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ดิฉัน นางสาวเพชรรัตน์ อ่ำพ่วง นักวิชาการแรงงาน ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ หากท่านมีข้อสงสัย สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดระนอง หรือสื่อประชาสัมพันธ์สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดระนอง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ